วันนี้จะพาทำปอเปียะสด ปอเปียะสดเวียดนาม สูตรนี้สำหรับงานเลี้ยงงานปาร์ตี้ เป็นของทานเล่นหรือใครจะไดเอท ใครจะไดเอทก็ได้นะคะ กินก็อิ่ม อิ่มท้อง ก่อนอื่นเราจะทำน้ำจิ้มก่อนนะคะ เราจะใช้ หัวไชเท้าแล้วก็แครอทผสมกัน ถ้ามีใครมีเครื่องขูด ขูดไปเลยค่ะ ขูดเส้นเล็กๆนะคะ ช่องเล็กๆ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนขูดเสร็จนะคะ นี่ก็ขูดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเอาไอ้ ทั้งสองอย่างนี้บีบน้ำออก บีบน้ำทิ้งเลยนะคะ บีบออกจนหมดนี่น้ำมันเยอะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ บีบน้ำออกให้หมด ทีนี้น้ำเชื่อมนี้ เราต้มไว้แล้วน้ำเชื่อมสูตรเดียวกันกับน้ำจิ้มดอกกระหล่ำชุบแป้งทอด แล้วก็เอานี้ใส่ เอาลงไปเลย แล้วก็พริกซอย ให้มีรสเผ็ดนิดนึง พริกหั่น คนให้เข้ากับน้ำเชื่อม น้ำส้ม น้ำตาลเกลือต้มรวมกันน้ำจิ้มมันนี่ อันนี้ได้แล้วน้ำจิ้มปอเปี๊ยะสด ทีนี้เราจะไปห่อปอเปี๊ยะกันนะคะ มาห่อตัว ปอเปี๊ยะสด ส่วนประกอบก็จะมีผักสลัด ใบโหระพา สะระแหน่ ถั่วงอก กุ้งสด เส้นขนมจีนต้ม แล้วก็น้ำเอาไว้แช่แผ่นปอเปี๊ยะ ส่วนอันนี้คือแผ่นปอเปี๊ยะแห้งนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะแห้ง เรา จะต้องแช่น้ำก่อน แช่น้ำพอประมาณแล้วก็เอาออกเลย อย่าแช่นาน เอามาวางไว้บนเขียง สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะอ่อน ขณะที่เราจะห่อ ตัวถัดไปเราแช่น้ำไว้คอยแล้วอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มันก็จะเริ่มอ่อนแล้ว ทีนี้เราก็เอาผักใส่เลย เอาอะไรลงก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ม้วน เอาข้างๆม้วนพับเข้ามาข้างๆพับเข้ามาแล้วก็ม้วน เป็นอันเสร็จ อันนี้อย่าแช่นานนะคะ ถ้าแช่นาน มันดึงมันติดกันเอาออกยาก น้ำน้อยไป ทีนี้เราก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะจัดเสิร์ฟ แล้วก็หั่นอย่างนี้นะคะ
We have two setups, one with petri dish and the other one with aerogel on top.
หั่นครึ่ง
Currently silica structures.
We're gonna see how long it takes to melt these charcoal onions with a Bunsen burner. And have a look at this experiment. We have a Flir
น้ำจิ้ม
P20, which can C temperature up to 2000 degrees Celsius. Oh yeah, you can see that the glass is getting really hot already. And after just a minute.
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ เป็นของทานเล่น ก็อร่อยนะคะ สำหรับใครที่จะไดเอท นี่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
Okay.